สวัสดีครับ ชาวสมัยทุกคนครับ กลับมาพบกับผม Acid Aqua ครับ วันนี้เราอยู่คลิป Arena Server เกาหลีนั่นเองนะครับ ก็มาทดสอบนะครับทารานะฮะรีเมคนะครับ รวมไปถึงบาเอลด้วยนะฮะ ที่เพิ่งเข้าเกมมาได้เอ่อจะเดือนหนึ่งแล้วนะฮะ แต่ว่าก็นั่นแหละนะครับท่านผู้ชมนะฮะมีการรีเมคทารานะครับ รอบสองนะฮะเรียกได้ว่าเป็นการ double remake เลยนะฮะตอนนี้นะครับ ก็ ถือว่าเก่งขึ้นเยอะพอสมควรเลย แต่ถามว่าอ่ายกระดับทีมได้มากขนาดไหนก็ เออ ก็เหมือนเดิมอะนะ <laughs> นะฮะคือถือว่าก็ยังเสียเปรียบทีมไทโออยู่ดี เพราะว่า skill ไทโอมัน มันมันเก่งเกินนะฮะท่านผู้ชมก็นั่นแหละฮะเดี๋ยวไปดูกันตอนเล่นจริงแล้วกันนะอ่าทารานะครับ
보여 주죠.
ใส่ของเป็นสองเร็วสองโต้นะครับ
가 장 아름다 운
เป็นโต้หลักเลยนะ
노래 뿐.
แหวนจะเป็นแหวนเร่ง turn นะครับ เพิ่มเติมนะสอง turn คือเคาะสองทีปุ๊บ มันจะเร่งสาม turn เลยนะครับ ถือว่าเร็วมากนะฮะ ส่วนออฟรองผมใช้เป็นแหวนเลือดเหลือหนึ่งได้หนึ่งครั้งอยู่ตอนนี้ เพื่อกะว่าอย่างน้อยก่อนตายขอโต้อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน แต่ก็อาจจะเสี่ยงนิดนึง ถ้าเกิดไปเจออีฟเนี่ยอีฟเขาชอบใส่ทะลุหนึ่งมาก็อาจจะโดนช็อตนั้นได้นะ อาจจะซวยนิดนึงนะครับ แต่ว่าพอดีว่าในช่วง สี่พันสามร้อย ถึง ห้าพันสองร้อย ที่ผมเล่นเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมเจอคนเล่นแหวนแม่นทุกคนเลย คือ จริงๆผมอยากเล่นเป็น agility นะ แต่ว่ามันเจอแหวนแม่นหมดเลยครับ ก็เลยไม่สามารถเล่นได้นะ ผมเลยยอมเปลี่ยนเป็นอันนี้แทนนะ ส่วน gem เป็น speed นะครับ จุดอ่อนแล้วก็จุดอ่อน damage เนื่องจากว่าถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปผมใน ช่องแอดกล้องนะครับที่รีวิวไปเนี่ยจะเห็นว่า damage ทาราเนี่ยมันมีปัญหามาก มันเบามากเลย ผมก็เลยซ่อม damage ด้วยการใส่จุดอ่อนกับจุดอ่อน damage เพิ่มให้ทารานะครับ รวมถึงให้ทาราเป็นตัวออก skill ยืนหลังด้วยอ่าถ้านางออก skill ก็ไม่แย่นะ เพราะว่า เอส บี เอ นางมันเด้งสามเป้าทะลุ buff นะครับ ถือว่าเดือดเอาเรื่องอยู่นะนะครับอ่ะบาเอลก็เป็นตัว damage นะครับ
울부 짖는 소리
ผมกะว่า
마음 에 들어.
มาสู้ทีมถึกให้ได้เลย ก็คือใส่เป็นสองเจาะเกราะนะครับ เกราะเด้งเลือดนะครับ มันจะมี orb เพิ่มโจมอยู่นะฮะท่านผู้ชม ใส่สองอันนี้เพิ่มโจม สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็แหวน อันนี้แหวนผมเปลี่ยนใหม่ละ เป็น เลือดเหลือหนึ่งได้หนึ่งครั้ง แล้วก็เป็นแหวนแม่นนะครับ เนื่องจากว่าผมรำคาญเวลาเจอพวกจูดาส <laughs> จูดาสมันมี agility ใช่ไหมพวกอะไรแบบเนี้ย แล้วผมแบบ มันมีความเสี่ยงว่าจะแพ้สูงมาก แล้วเราไม่อยากแพ้พวกทีมที่แบบว่ามันเอาไปแล้วอะ ผมก็เลยเลือกเป็นแหวนแม่นแทน ถามว่าแล้วมันมีประโยชน์คุ้มพอเหรอ ก็ มันมีอีก option หนึ่งครับ แหวนแม่นเนี่ยมันมี option เอ่อ อะไรนะ เจาะเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย มันทำให้เจาะเกราะของเราเนี่ยรวมจากอาวุธแล้วเนี่ยเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเจอกับทีมถึกนะครับ ทีมถึกจะมีลดเจาะเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเพลตันนะครับ ก็จะกลายเป็นว่าเราสามารถเจาะเกราะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมคือตามเพดานของเกมเลยนะ ทำให้บาเอลผมตีแรงมากๆครับ gem เป็น gem จุดอ่อนนะครับ เร่ง Gate Awake แล้วก็เพิ่ม damage จุดอ่อนด้วยนั่นเองนะ Potential ก็สายโจมตีเลยนะครับ คือเน้นแรงมากๆ อย่างน้อยเจอทีมถึกเนี่ยควรจะชนะนะนะฮะ แล้วก็ถ้าเจอทีม speed เนี่ยมันวัดดวงอยู่แล้ว ส่วนทีมสถานะก็ สรุปคือกูชนะใครบ้างวะเนี่ยนะฮะ วาเลซ่านะครับผมใช้เป็นตัวลดเกราะนะ โซเจ็ดสิบแล้ว เอ้ยอย่ามาขิงนิดนึงนะฮะ คืออวยสุดๆนะครับ จะถามว่าเก่งไหมก็ ก็เฉยๆแหละนะครับ ใช้แทนพายอีนะครับ หรือพายนะครับ หรือว่าใครจะใช้พายก็ได้นะ อาวุธเป็นสองเจาะเกราะนะครับ เกราะเป็นเกราะเพิ่มเลือดเปอร์เซ็นต์นะ เน้นเลือดเยอะๆนะครับ แต่ถามว่าช่วยไหมก็ไม่ช่วยนะ สรุปกูมารีวิวอะไรวะเนี่ย <laughs> แหวนเป็นแหวนนะครับ เลือดหนึ่งได้หนึ่งครั้งนะฮะ แล้วก็ตายเกิดหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ เอ่อ gem เพิ่มเลือดนะครับ ต้านสถานะ แล้วก็ลด damage สี่ถึงห้า เป้านั่นเองครับ อ่า Limit Break ก็เป็นสายป้องกันต้านสถานะทั่วไปนะ ผมเปลี่ยนดีกว่า ผมเปลี่ยนเป็นต้านต้านช็อตต้านชาดีกว่า คือผมแอบบางทีผมเจอทีมสถานะ ผมก็รู้สึกว่า ตายหมดทีมนะ ลองเป็นสามตัวหน้านี่แบบต้านสถานะเต็มสูบดูแล้วกันมา เลกิเลฟแน่นอนว่าเพิ่มเอส
이제 는
บี เอ กับทั้งทีมครับยิ่งตัวเวทเยอะยิ่งเพิ่มเยอะทำให้ผมเนี่ยติดติด
편히 쉬 세요.
เอส บี เอ น่าจะตลอดนะ ยกเว้นแต่ว่าจะเจออ่างูอ้วนมาเนี่ยรู้สึกจะเหลือเศษแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะ คือถ้าเกิดตีไม่ติด เอส บี เอ คือแม่งโคตรสวยเลยนะครับท่านผู้ชม อาวุธเป็นสองเจาะเกราะนะครับสองต้านสถานะนะ เอาให้สุดนะครับ แหวนเป็นแหวนทะลุ cap ทะลุหนึ่งนะ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนผมกะจะเปลี่ยนเป็น agility กับเลือดหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็เลือดหนึ่งกับอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันยืนนานขึ้นนะครับ อ่า gem เป็นเพิ่มโต้เพราะว่าผมไม่ได้ใส่เกราะโต้นะ เพิ่มเป็น gem แทนนะครับ แล้วก็ลด buff เป็นครั้งหนึ่งครั้งเผื่อมันออก skill มีต้านสถานะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Limit Break ต้านสถานะเหมือนวาเนซ่านะครับ พริน buff speed แน่นอนอยู่แล้ว Limit Break เหมือนวาเนซ่าเอาไว้สู้ทีมสถานะสามตัวน่าจะพอสู้ได้นะครับ
텍스톤 들이여 짐을 믿 으라.
อาวุธจะเป็น สองเจาะเกราะนะครับ คือผมใส่เจาะเกราะทั้งทีมนะ แล้วก็เกราะต้านสถานะ สองอัน แหวนเป็น Agility กับชุบ นะครับ เผื่อใครที่บางเกมอาจจะมีฟุกฟุกบ้าง บางตัวไม่ได้ใส่แหวนแม่นมา เช่นอีฟอะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้ใส่แหวนแม่นมา แล้วก็จะรอดตายจากอีฟได้บ้างนะครับ gem ต้านสถานะนะครับ เล่น gauge awake อันนี้เผื่อไว้ late game พอรินมารอดมาคนเดียวเนี่ย ถ้ามันเก็บเกจเร็วมันจะได้ออก awake ฆ่าไทโอได้นะครับ อ่ะ แล้วก็สุดท้ายคือไม่รู้จะใส่อะไรดี ผมเลยใส่เพิ่ม damage มา ไม่อยากใส่จุดอ่อนนะ อืม Limit Break ต้านสถานะนะครับ อ่ะ มี skill เร่ง turn นะครับ จริงๆอยากได้อย่างอื่นมากกว่าที่มันเป็น damage แล้วก็ลบ buff ได้ด้วยไอไอไฟอะครับ แต่ว่า ไม่มี <laughs> ก็เลยใช้อันนี้ไปก่อนนะครับ คิดซะว่าเป็นถลุงเกราะสองทีแล้วกันนะ อืม อ้าวเจอทีมถึกเลย ต้องชนะนะ อย่าแกล้งผมนะ โอ้จะเจอยานแม่ว่ะ
물의
อันนี้มันทีมถึกจัดมาสู้ทีมเวทนี่ว่ะ จะไหวไหมเนี่ย ตีไม่เข้าแน่เลย
물의 자
คือผมไม่รู้นะว่าเจอยานแม่จะตีเข้าไหมนะ
지켜내리라.
ดูรีเปิดเกาะก่อนเลย แย่แล้ว ดูซิบาเอลผมจะตีเข้าหรือเปล่านะ ไม่ออกครับ
바다여
นี่คือแบบว่า
수 평선을 타는
เราขิงเมื่อเราตีทีมถึกเข้าปุ๊บเราก็เจอทีมถึกที่มาแก้ทางอีกทีหนึ่งทันทีเลยเหรอ ไม่เป็นไร ทาราอีกรอบนึง
창이야. 자
ปุ๊บ รอโต้ครั้งหนึ่งจะได้เร่ง turn ครบนะ เกราะมันจะหมดแล้ว เนี่ย โดนทาราปะวะ โดนสวย โตไป เกราะหมดครับ เรียบร้อย ซึบ อ่า โอตทารามันแปลงร่างว่ะเอ้ยเสียจังหวะเลย ไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบ เจอทีมถึกไม่ต้องรีบ
화려하게 빛나는 물의 춤
<laughs> เดี๋ยวก็ได้เล่นใจเย็นๆเออโอเค
퓨어 아쿠아 여기 등장.
ลดมิดเกตตัด
믿음과 맹
เกตเวฟไปก่อนสวยมาก
파괴
เอ้ย ยานแม่ตายแล้ว
자유 와 저항의 시작
โดนแน่ๆ บายเอล skill ล่าง นั่นแหละ หมดทีมชัวร์ ดูนะ ความถึก
못했어.
ไม่แปลกใจเลยที่ทีมถึกหลายๆท่านเนี่ยโวยวายว่าบาเอลมันตีแรง แม่งเวอร์มาก แล้วคือตอนนี้พอมีทารามาแม่งมัน combo เว้ย คือทารามันเร่ง turn เร็วมากท่านผู้ชม แล้วแบบ คือเมื่อกี้ต่อให้ทาราผมมันไม่
물의
ไม่ออก skill แล้วโต้เบิ้ลน่ะ มันมันก็เจองูอ้วนอ่ะเร่ง turn สอง turn อยู่ดีครับ แล้วงูเร่งสองกับทาราเร่งสามเปิดเกมมา มันเป็นเร่งห้ายังไงก็ครบครับ มันเร่ง turn เร็วมาก คือเกราะหายหมดเลย ตอนนี้กลายเป็นว่าทีมทีมผมเนี่ยทีมเวทเนี่ยมันได้เปรียบทีมถึกแล้วตอนนี้นะครับ อืม เนี่ยฆ่าทีมยานแม่ได้ด้วย แต่ว่าเมื่อกี้สั่งตายยานแม่ไปไง <laughs> แต่ต่อให้ยานแม่ยืนอยู่ผมว่าก็น่าจะตีไหว เพราะว่าไอ้เกราะดูดซับ damage ของเทลมิสมันหายไปเร็วมากครับ อืม มันไม่มีเกราะดูดซับ damage แล้วอะมันเลยทำผมตีแรงมากๆ แต่ส่วนปัญหากับทีมไฟก็ยังไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ เพราะว่าปัญหาอย่างที่ผมบอกคือเราติดปัญหาที่แทโอตัวเดียว ถ้าทาราเด้งไม่โดนแทโอเนี่ยก็วัดใจ late game เฮ้ยโดนว่ะ อุ้ยโดนสองทีเลยบ้าน่ะ
생 명의 시간이 다가왔어.
บ้าน่ะ ความฟุกนี่มันอะไรกัน
함 께 가자, 이브.
อ๋ออีฟอีกแล้ว
황명이다.
อ๋อโอเคได้อยู่ได้อยู่ skill นี้ ลินออก skill ผมไม่อยากให้มันออก skill บนนะ ผมเลยเอาจุดอ่อนออกหมดเลยนะ แต่ว่า skill ล่างอ่ะถือว่าเก่งอยู่นะครับ
가라, 검은 날개.
สวยสวยสวย เยี่ยม ทาราโต้สวยจ้า ลาก่อยไทโอเออไม่โดนอีกแล้ว
나
เออเอ้ยแต่เกราะหมดแล้ว นี่ไง
드리는 자
สิ่งที่ผมไม่ชอบ คือมันหักเลือดครึ่งหนึ่งแต่มันไม่กินรอยชิลมัน
내가 지켜야만
มันฆ่าคนไม่ตายอ่ะ
오늘은 당신인가요?
มันเหมือนออก skill เสียเปล่าวะเอาจริงๆแล้วอ่ะ แต่อีกฝ่ายออก skill ไอ้นี่ครับ ไม่เป็นไร ตัวที่ติดบีเบอร์ครับ ออก skill อะ
흥미로웠습 니다.
แทโอแม่งยังไม่ตายอีกแทนที่จะเอ้ย ลูกโซ่สวย
내가 결정할 일입니다.
여 기까진가 맡기마.
สวับ ได้ฝั่ง mark แทโอหนึ่ง mark แล้ว แล้วก็เดี๋ยวออก awake ได้เร่งอีก turn อีกสอง turn นะ turn หน้าได้เร่งสอง turn แน่ๆขาดอีกสอง turn
이것은 폭풍이다.
ขาดอีกสอง turn เนี่ยมิดเกตมาไม่ทัน
막아설 것이냐?
ตายหมดตัวนั่นไง
지켜야 아일린 하는데
เนี่ย คือแบบเหลือเทโอตัวเดียวแม่งก็เก็บได้หมดเว้ย
자
พาราเด้งเปล่าวะ อ่าสวย
내 검
ไม่นะ
여기
มันได้เกาะกัน skill
심연의
โอ้เซ็งเว้ย
영원히 잠들어라.
โอ้เดี๋ยวมันออกลูกโซ่อีก โอ้ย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 ังยังยังแล้วไป
가라,
อย่ากัน skill อีกโอ้โหมัน
검 은 날 개.
เออ
이제
ถอนหายใจ
아일린
내 검
โอเค
무적이다.
อ่า
요리해드리죠.
แตกระเบิดได้ละ
볼품없겠지만
ตุ้ม
여기까진가?
นึกว่าจะ นึกว่าจะหนังชีวิต
백 성들이여,
กูเซ็ง
짐을 믿으라.
คือแทโอมันอันตรายมากครับ มันออก skill อะไรมานี่หลอนหมดแล้วเนี่ย <laughs> จริงๆนะหลอนมากเลย เอ้ยเจะทีมถึก มามามาเอ้ยคราวนี้เป็นโรซี่ครับ เป็นถึกโรซี่ฮะ มีชุบด้วย อันนี้ต้องต้องเร็วนะ ไม่งั้นในบางทีที่แบบว่าชุบมาเรื่อยๆก็แตกเหมือนกันนะ เล่นไปก่อนสาม turn นะครับ เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวรอมาอีกเร่งอีกสอง turn นะ
시 간의 바 다 속 에 서
อ้าวออก skill เกลือด้วย
사라져라.
เพิ่ม cooldown เพิ่ม cooldown เพิ่มไปสี่ตัวมาลูดี้เอ็กคาลิเบอร์มาเลย เดี๋ยวลูดี้มาสั่งตายโดนบาเอลน่าจะร้องไห้ให้ดูเลย
물의
อ้าวทาราโต้สวยครับอ้าวมาอีกมาแล้วเนี่ยเนี่ยต่อให้ทาราไม่เด้งก็มาอีกลบอยู่ดีนะครับโหแสงสว่างหายไปแล้วนะครับ เรียบร้อย เอ้า
바다여, 수평선을 가르는
ตีเข้าปะเนี่ย
춤을
ไม่เรียกว่าเข้าแล้วกันนะ
자!
อึ๊บ อึ๊บอ๋อนิดหนึ่ง
심판을 시작한다.
แต่ว่าใครตายไปแล้วอ่ะข้างหน้าเมื่อกี้ตัวหนึ่งเคลมิสใช่ไหมสวย ไม่โดนสลับแผนละ รอบาเอลออก skill อ้าวทาราแย่งเล่นอีกแล้ว เอ้ยแต่ไม่เป็นไรลบมิเกตสวยอยู่นะครับ อ่าสวยอยู่สวยอยู่ตอนนี้เพราะมิเกตอีกฝ่ายเต็มพอดีเลย
물의 춤을 퓨어 아쿠아
มาเราไม่มีอีฟดูดเราขอลบก็ได้วะ <laughs> เฮ้ยถือว่าจังหวะสวยอยู่เมื่อกี้
원념이여, 달빛을 칼날 속으로
สืบ
내가
อุ้ยลินตายไป บาเอลต้องเล่นแล้วล่ะ
솟아올라라
จริงๆนะ
물의 창이여.
เออ
생과
นั่นแหละเรียบร้อย
모두 내가 결정할 일이냐.
구원받지
โอ้โหหายหมด
못했어.
ไอ้ไม่ไม่ตาย
모두
ต้องตายแล้วล่ะช็อตเนี้ย
구원받지
เนี่ยท่านผู้ชมผมว่าแม่งแปลกๆเว้ย คือเนี้ยติดบล็อกด้วยนะเมื่อกี้เห็นปะ แล้ว skill ล่างของบาเอลอะมันไม่มีไอ้นี่เลยนะ ไม่มีเจาะเกราะไม่มีอะไรเลยนะเว้ย ไม่มีครีร้อยไม่มีเจาะเกราะไม่มีอะไรเลย skill บนเนี่ยมีเจาะเกราะแต่ว่ามันก็ทับกับอาวุธแหละเนาะมันตันละ คือตอนเนี้ยเจาะเกราะผมมันตัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันแรงเวอร์มาก ดูดิ คือทีมถึกยืนไม่ได้เลยเว้ย
울부짖는
แรงเวอร์ เมื่อวานในไลฟ์ยังมีคนถามเลยนี่คือทีมถึกแล้วหรอนี่คือถึกแล้วหรอคือแบบงงมากแม่งหนังคนละม้วนมากๆ คือจำในคลิปแอดกล้องได้ไหมคลิปแอดกล้องอ่ะผมใส่สองเจาะเกราะแล้วผมไม่ได้ใส่แหวนแม่น คือผมเจาะเกราะแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
고작 이런 녀석에게
ตอนนี้ผมเจาะเกราะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แม่งหนังคนละม้วนเลย
생명의 시간이 다가왔 어.
ผมว่าแปลกๆแล้วมันไม่น่าแรงขึ้นขนาดนี้นะ
나 와 함 께 가자, 이브.
อันนี้คือมัน skill เดียวตายเลยอะ
혁명이다. 내 앞에 무릎을 꿇어라.
โหดเวอร์
각오 다 되 었니?
อะแต่อย่างน้อยอะถือว่าเราได้เปรียบทีมถึกแล้ววะ ถึงทีม speed สู้กันเราจะกาชาวัดดวงก็เหอะมา มาวัดดวงกันต่อกับป่าแทเนี่ยเฮ้ย
축복을 받으리야. 고작 이런 녀석에게.
สวย
생과 사
อ้าวสวยมากช็อตนี้น่าจะได้ chain ละ
결정할 일은
สวบ
흥미로웠
ร้อย
생과 사 모두 내가 결정할 일은
คือพอทารามันเด้งสองสามเป้าเนี่ยมันทำให้ถลุงฮิตได้เยอะขึ้นมากๆครับมันทำให้พอบาเอลเล่นต่อทาราเนี่ยมันสามารถ
어림도
ลุ้น chain combo ได้ทันทีนะไม่เหมือนตอนแรกที่มันถลุงฮิตไม่เร็วพอนะมันทำให้ chain combo ไม่ติดนะครับ อันนี้ก็จริงๆก็ถือว่าทีมเก่งขึ้นเยอะมากนะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอก <laughs> คือเราเก่งขึ้นแต่ว่าอีกฝ่ายเขาก็ไม่ได้กระจอกลงไง <laughs> อีกฝ่ายเขาก็ยังมีตัวโคตรเก่งอยู่นะตัวนี้เนี่ยนะฮะ
너의 운명을
<laughs> เออ เออ มา
나약하게
อุ๊ย โอ้โห ไม่เป็นไรมีลินอยู่ ลินเออ
시간의 바다 속에 서 사라져 라.
แตก
피해봐. 소용없지.
이것은
ลินกูเหลือชีวิตไหมอ่ะ
감히 나를 막았을 것이냐?
이제
เออเอ้ยอันนี้เทลไม่มีแหวนแม่นแต่ว่ามันตีเอา
내가 지켜야만.
แม่งนี่แหละเกาะมาอีกแล้ว
사막의 뜨거운 폭풍.
โอ้โหแอนตี้สั่งตาย
어림도 없.
อย่าอย่าตายเออแล้วไปสั่งตายโดนวาเลซ่าเหอะได้โปรด
잘 봐두라고.
สั่งตายโดนวาเลซ่า
심연의 힘이여. 균열을 만들고
เออโอ้มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
뭐
skill บน skill บนเออสุดยอด
나의 역 림을 건드 리는 자 사라져라!
คือแบบต้องลุ้นขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
백성들이
เนี่ยลินมันก็เก่งไงคือมันเก่ง
힘을 믿으라.
late game อะมันฆ่าไทโอกับแอนตี้ได้เว้ย late game แต่แบบ ต้นเกม skill มัน ติดปัญหานิดหนึ่งนี่แหละ อันนี้เจอทีมเจอราร์ดฮะ เจอราร์ดเกราะสาม turn ก็เสียเปรียบทารานะมาถึงเกราะหายเลยนะ น่ะดูเกราะเจอราร์ดนะครับสาม turn ปึ๊บ
고작 이 런 녀석에게.
หาย
온몸에 망을 내주지.
ผมไม่ค่อยเห็นเจอหลานออก skill เท่าไหร่ เรียบร้อย โอ้โหไม่อึดจัดเลย เขาอึดหรือว่าเราตีเบาวะ
미안
<laughs> อ่าได้ chain อีกแล้ว
하다.
เนี่ยพอทารารีเมคมาใหม่ปุ๊บเนี่ยได้ chain ตลอดเลยนะ เมื่อก่อนเล่นนี่คือโยนโยนแมงมุมไปก็คือเหงาเหงาอ่ะ คือโยนไปแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ อันนี้คือโยนไปแล้วได้ chain ตลอดเลย ถือว่า
못 잡을 걸.
ดีมาก
나의 검은
มา Awake มาละ
너의 운명
Awake เนี่ยเหมือน skill ต่อชีวิตของบาเอลนะ
결정한 다.
ทำให้มันยืนได้นานขึ้นนะ
물의 창이야. 자,
มีคนบอกว่าให้เล่นมิส skill เลขอ่า reset เกต Awake นะ ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน
축복을 거두면
โอ้เอ้ยอ๋อสวยไทโอตาย ขัดจังหวะ skill Awake มันได้อยู่
심연의 나락에서 영원히 잠들어라.
สวบ แล้วมันก็ แม่งเอ้ย ไปตี speed ให้มันเกียร์เต็ม <laughs>
감히
โอ้ย
막았을 것이냐?
โอ้ย
아일린
หมดทีม
물의 창이야. 자,
เร่ง turn ไม่เร่งไง
내 검은 무적
โอ้โห ได้เกาะกัน skill ด้วย จี จี ว่ะ
맛있게
หนังซิทคอมอีกแล้ว
볼품
มาดูกันว่าเราจะจังหวะข้ามเขาได้หรือเปล่านะ
반항은 거기까지.
มา chain เอาไม่ chain แล้วไป
가라,
ดูซิมันจะได้เกาะอีกรอบป่ะ
검 은 날개.
ซึบหมดทีม
아일린
내
โอเค ไม่ได้เกาะ รอบนี้ไม่ได้เกาะแล้ว
무 적이다.
ใครเจาะ skill ลินอ้าไม่ใช่ สวยแล้ว
내가 결정할 일입니다.
เออเด้งไปสองเหลืออีกสอง ถ้ารอดตายมิเกตเต็มแล้ว เอ้าไม่มี skill เล่น เสร็จโจรไทโอ skill หมด เอ้ย รอด
여기까진가.
ลุ้นเยี่ยวเหนียวนะฮะ ในการฆ่าไทโอคนเดียวเนี่ย <laughs> บ้าจริง อะไรวะเนี่ย มาอีกรอบไทโอ เฮ้ย แต่ว่าผมน่าจะรีต่อขึ้นไปได้เนี่ย เดี๋ยวผมลองปล่อยรีไว้ดีกว่า ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่ แรงแรงต่อไปมันเท่าไหร่นะ น่าจะห้าพันหกป่ะ เดี๋ยวลองขึ้นดูดีกว่าวันนี้นะ น่าจะไหวแหละ ดูทรงละ เพราะว่าเจะทีมถึกเนี่ยเราชนะได้ ถ้าไม่ซวยจริงๆ ส่วนทีมไทโอก็วัดใจกันไป ห้าสิบห้าสิบ นะ เราได้เปิด อ่ะ เป็นหกสิบสี่สิบแล้วกัน ถึงวิธีชนะมันจะแบบเสียวๆหน่อยก็เหอะแบบ late game แบบวัดใจกับลินอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม อันนี้เข้าไทโอยืนหน้าเหรอ น่าจะเอามาเอามาแทงใช่ไหมอุ้ยเล่นริโป้เป็นตัว damage เหรอ
생명의 시간 이 다가왔어.
อืม
자,
อ๋อริโป้โซเจ็ดโซหกสิบกว่าใช่ไหม โซเยอะเหรอมั้งสงสัย
축복을 거두면
ได้ละไทโอเรียบร้อย
길몽을 걷어내
อ่ะ ฝัง stack ไปก่อนนะครับ ฝัง mark ไปก่อนหนึ่ง mark
영원히 잠들어라.
나지 못했어.
อ๋อสวยลิปโป้เล่นไม่สวยว่ะว่า ลิปโป้ไม่ต้องติดสถานะหรอกให้นายออก skill มายังจะดีกว่า <laughs> มา
검을
หนึ่ง วี ห้าอีกแล้ว
폭풍을
เออ
이제
หมดยัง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 
물의 창이야.
โอ้ยสวยเร่งไหม เร่งไปแล้วเหลือ turn เดียวเอ้าเลือดเหลือหนึ่งสวยครับ
받 아요.
อ่าซ้ำโอเคไม่เป็นไร
수평선을 가르는 평화 의 춤을.
แต่ว่า ไม่ทันแล้วล่ะทาราน่าจะตาย
겨우 이 정도냐?
อุ้ยดีนะไม่ไม่โดนไอ้นั่น ไม่โดนอะไรนะ เอส บี เอ
공포를 떨치
อันนี้แทงโอสายโต้เหรอวะเนี่ยอืมไม่ค่อยเห็นนะ
사라지리라. 내가 지 켜야 아일린 하는데
โอ้โห อย่าตีเล็กเล็บ โอเคไม่ตายรอดไป เรียบร้อย อืมได้อยู่
수는
ดีขึ้นดีขึ้นเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้น
마음에 들어요.
<laughs> เริ่มดีขึ้น เนี่ยเล่นไปกี่เกมแล้ววะเนี่ย รู้สึกมันเร็วมากเลย เพิ่งยี่สิบนาทีเองนี่หว่าทำไมรู้สึกมันเร็ววะเกมเร็วนะ
물의
เล่นทีม speed แล้วเกมมันเร็วมากเลย
물의 창이야.
เอ้ยไอรีนอ๋อตอนนี้เป็นทีม speed อ่าใส่ไอรีนแทนนะครับ
생명의 시간이 다가왔어.
ไอรีน buff speed ให้ไทโอก็อนาถเหมือนกันนะ
이브
เอ้ยไม่สิไทโอมันก็มี buff speed อยู่แล้วนี่หว่า
나의 역린을 건드리는 자.
โอ้นี่แหละที่ผมไม่อยากได้ไม่อยากเจอ เอ้ยผมเพิ่งเห็นมังกรของวาเลซ่าแม่งสีทองตัวใหญ่ ตัวที่มันยังไม่มิดอเวมันจะเป็นสีทองสินะเออเนี่ยเพิ่งเห็นอ้าย บ้าเอ้ยติดสถานะ วาเลซ่าติดได้ไงวะเนี่ย
곤란한 이 세계에 되찾을 질 서를.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล็กเล็บช่วยแก้ให้ มา
나지 못.
เอาสิเล็กเล็บเราใส่แหวนบุกอยู่
평화를 고작 이런 녀석에게.
ทะลุแคปทะลุหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิด
축복을 받으며 이제
โอ้ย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 
진정한 자유
ไม่นะ
보여주마.
โอ้โห
가슴
หมดทีม
진정한 자유
ลิน ไม่น่าไหวว่ะ
보여주마.
ฆ่าพายไม่ได้มั้ง เอ้ยนั้นแทโอมันตายไปยังวะน่ะ เอ้ยสวยเล็กสี่ turn
백성과 하 늘을 대 신해 너에게 언
เรียบร้อยแทโอ แต่ว่าเหลือพายว่ะ
들 린다.
ลินมัน skill ใส่พายไม่ได้เพราะพายมันมี life control นะ
반복할 수는
เนี่ยมัน ผมว่ามันฆ่าพายไม่ได้ว่ะ
지지 않는 불꽃 속에서
เรียบร้อยแล้วตายแล้ว
영원히
โอ้เมื่อกี้อย่างสวยเลยเกรดเต็ม เอาไว้ลินเล่นสี่ turn นะโหดมาก เนี่ยต้อง ต้องตีธรรมดา
되었는
พายมันมี life control ธาตุมืดอะครับท่านผู้ชมมัน
뭐
skill ลินทำอะไรไม่ได้เลยนะ ออก skill ล่างก่อน
황 령이다.
สวย ถ่วงเวลา
내 앞에 무릎을 꿇어라.
ถ่วงเวลา ไม่น่าทันว่ะ เลือดน้อย เอ้ย เอ้าทำไมใช้ได้วะ
미르
หรือว่ามี turn turn หมดเหรอ
타오 르
แต่ว่าไม่ไหวอยู่ดีแหละ
깃발이여. 야!
เดี๋ยวแอบเปิดโพยแป๊บ
승리를 위 하여 지켜야만
เอื้อ เรียบร้อย
하는데.
ไม่รอนะ อ๋อ มี life control แค่ห้า turn ครับ เมื่อกี้มันเลยห้า turn แล้ว
물의 창이야. 자! 물의
โอเค เกมนี้เกมสุดท้ายแล้วกันนะ ได้อยู่เดี๋ยวผมปล่อยรีเรื่อยๆดีกว่าวันนี้โอ้วันนี้ต้องลองไต่หน่อยละ
생명의 시 간이 다가왔 어. 자, 나와 함 께 가 자.
ในที่สุดเราก็ได้ไต่เกิน ห้าพันสองร้อย นาทีนะ <laughs> ทุกทีนี่คือแบบจะค่อนข้างเหนื่อยนะ มา ห้าพันสองร้อย เนี่ยอืม
죠? 경태는 볼
จะไปติดตรงช่วง สี่พันเก้าร้อย ถึง ห้าพัน น่ะ แล้วก็มาติดอีกทีหนึ่งก็ ห้าพันหนึ่ง ถึง ห้าพันสองร้อย แต่ ห้าพันหนึ่ง ถึง ห้าพันสองร้อย เนี่ยไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ส่วนมากแม่งชอบไปวนอยู่ตรง สี่พันเก้าร้อย กับ ห้าพัน ผมแม่งไม่เข้าใจเหมือนกันเว้ย
나 의 의 지 는 곧 너의 의지.
โคตรงงเลย
나의 의지. 누구도 그 무 엇도
ทารารีเมคมานี้ win rate ขึ้นเยอะมากนะครับ
방 해할 수 없 어. 내가 지켜야만 나의 의지는 곧 너
ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ตอนนี้ win rate น่าจะขึ้นมา เจ็ดสิบ แล้ว
그 무엇도 방해 할 수 없 어.
หมายถึงว่าหลังจากรีเมคมานะ
축복을 받으면
น่าจะ เจ็ดสิบ up แหละตอนนี้ ถ้าเจอทีมถึกก็ชนะด้วยไง
길 명한 파도는
เมื่อก่อนเจอทีมถึกก็แพ้
심연의 나를
เจอทีม speed แม่งก็
영 원히 잔
ก็เสียเปรียบ เจอทีมถึกนี่ก็แพ้ ตอนนี้ทีมถึกเราชนะแล้ว ทีมสถานะก็ ไม่ไม่ไหวเหมือนอยู่ดีว่ะ เมื่อกี้ไม่ไหวเนาะ อาจจะแล้วแต่ดวงด้วยแหละมั้ง
축복을 받으면
เลกิงเล็บตายเร็วไปหน่อย
가신가? 춤추자꾼 모든 것은 끊임없이 이어지는 파괴를 위한 비원의 제물이 될지니
โอ้ยเรียบร้อย
내가 지켜 야만 얼른 하는데
ไหว เอ้ย แต่แทโอเป็นซอมบี้แล้วนะ มีรุเอ้ย ทาราไม่ติด เอส บี เอ
받아요.
อย่าแล้ว เลกิงเล็บตาย
수평 선을 가르는 평화의 춤을
แต่ไม่เป็นไรได้เบิ้ลได้เร่ง turn ด้วยรอบนี้นะครับ
받아라.
จึ๊ก เรียบร้อย เหลือ turn เดียวละ อ่าไทโป้เล่นสวยเลย ขอออก skill เร่ง turn ไม่มี บาเอลก็ได้ บาเอลออก skill อะไรก็ได้นะ เพราะว่าไทโอติด mark อยู่แล้วตอนนี้
이제
อุ้ย
얼른 맛있게 요리해 드리죠.
สวย
경태는 볼품
ซึม mark เด้ง เรียบร้อยได้ไทโอละ เหลือแต่อีฟ
꾸덕
อ้าว สวยดีอย่างนี้ อ้า จี จี ครับ
와서 모두 내가 결정할 일입니다.
นี่ลงไปแปดตาย
자, 반항
เรียบร้อย อืม ถือว่า
울부 짖는 소리 마음에 들어요.
สวยครับ โอ้โหแพ้ตาเดียว บ้านะ แพ้เมื่อกี้อะตาเดียวไอ แพ้ไอรีน ไม่ได้แพ้ทีมสถานะด้วยนะ แพ้ไอรีน <laughs> บ้าจริง โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน หลังจากรีเมคมาแล้วก็ทีมดีขึ้นเยอะมาก มากมากมากเลย แต่ว่าก็ยังมีช็อตที่สู้ไทโอไม่ได้อยู่ดีนะ คือต้องบอกว่า ยกระดับทีมมาได้เยอะ พอสมควรเลยนะครับ จากการรีเมคทาราเนี่ย บาเอลเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาแอบ ปรับพลังโจมตีหรือว่าอะไรหรือเปล่านะ แต่รู้สึกว่า skill ล่างเนี่ยแรงมาก
울 부짖 는 소리 마음에 들어요.
ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือแรงแบบมากๆเลยอะ คือแรงจนตกใจเลย <laughs> นะฮะ อย่างที่เห็นคือติดบล็อกยังตายอะเออ ก็ตามที่เห็นแล้วกันนะ ประมาณนี้นะครับ ก็กลายเป็นทีมเวทได้เปรียบทีมถึกอย่างเห็นได้ชัดเลย อันนี้คือขนาดผมใส่วาเนซ่านะ อย่าลืมว่าวาเนซ่าเนี่ย ถึงผมจะบอกว่าวาเนซ่าเนี่ยมี buff ลดเกราะแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี buff focus damage หรือจุดอ่อน damage เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมพูดว่ามันทดแทนกับพายได้ ซึ่งพายเนี่ยมันลดเกราะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วเนี่ย พายมันก็คือทำ damage ได้ดีกว่านะ ถ้าเราใส่พาย แต่ว่ามันก็อาจจะไม่เยอะมากหรอกนะครับ แต่ว่าคือก็ยังแรงได้อีกกว่านี้นะครับ อันนี้คือแค่วาเนซ่านะ เอ๊ะ หรือว่าจริงๆแล้ววาเนซ่ามันแรงกว่าวะ เฮ้ย ไม่รู้ ไม่รู้นะฮะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทีมเวทได้มาแก้ตัวให้ดูแล้วนะฮะสำหรับคลิป Arena Server เกาหลีนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย